สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 7:25 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อันสะพานมอญ อำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังลงหลายนะครับ มาหลักมาผู้เดียวบ่ให้พี่น้องมานำ ย่านเขาเจ้าอยากมานะครับ ก็เลยชวนมาเนาะที่นี่ อากาศกำลังดีคนหลาย สบายดีทางวุ่นพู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 นละมองสิไปอีกจักหน่อยสิไปอีก สิไปเลาะไปเลาะไปเที่ยว เช็คอินพร้อมเด้ อ้างมันยายตองสี อ้างบีซี บีสีก็ไม่รู้สินะบีสี บีสีทำแต่งานบีสีเย็บอย่างเดียวเอ้ยเย็บผ้าอย่างเดียว มันยายแห่ก็มาเด้อ อีสมศรีเอออีสมศรีอีกผู้หนึ่งอีสมศรีเสียใจด้วยนะจ๊ะสมศรีคิดถึงนะ ใครอีกเนาะ มีหลายคนเนาะแก่งกันเกี่ยว ผูกแขนแทนใจหลายคนเด้ แม่ยายตองบักเอกสีน้องพ่น อีติ๊ก บีวีสีอีสมศรี บักผีพร้อม มาหลายๆเลยครับเด้อฟามาฟามาฟามาน้ำกันมาทั้งพี่ทั้งพี่โอ้ย วิวกำลังงาม อากาศดี ให้พี่น้องเข้ามา สะพานมอญสร้างเสร็จใหม่แล้วเด้อมาอีกรอบหนึ่งบักจิรีดพร้อม มาถ่ายรูปไปขายเด้อจิรีดเด้อ ถ่ายรูปไปขายได้เงินหลาย แม่ยายตองสีก็มา ขาดผู้ใดอีกหนอ พี่น้องเฮา ลืมหมดล่ะ แม่ยายแห่แม่ยายแห่ก็สร้างเทาะๆ <coughs> เจ้าก็เฮ็ดงานอยู่หั่นล่ะแม่ยายแห่ นะเที่ยวทางพี่นะครับเด้อ พา